สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า วันนี้ยายเย็นสิพามาคั่วหมูจ้า คั่วหมูใส่หน่อไม้ส้มเนาะจ้า คั่วหมูสามชั้นเนาะ ใส่หน่อไม้ส้ม ก็มีหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเองเนาะจ้า หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง อ่อนดีดีจ้า ล้างแล้วเรียบร้อย นี่ก็หมู หมูสามชั้น ยายซอยตอนบางๆ อ่ะเนาะจ้า กับตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มีใบกะเพราจ้า ใส่ใบกะเพรานำ พริกแกง ยายใส่พริกแห้งแล้วจ้า พริกสดบ่มีเนาะ ยายใส่พริกแห้งเนาะ ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะจ้า ตำพริกแกง ยายตำหยาบๆ อันนี้ซอส ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ซอสหอย ซอสภูเขาเนาะจ้า อย่างละเล็กละน้อยเนาะ ผสมไว้ คั่วหมูใส่หน่อไม้ส้มจ้า เดี๋ยวเราไปคั่วหมูกันเลยเนาะจ้าเนาะ ตั้งกระทะแล้วเนาะจ้า ยายสิเอาหมูไปคั่วก่อนเนาะจ้า ยายสิบ่ใส่น้ำมันเนาะ เอาหมูไปคั่ว น้ำมันก็ออกจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปพร้อมเลย กลิ่นหอมแล้วจ้ะ กลิ่นหอม หอมตะไคร้เนาะ หอมตะไคร้ เขาถืกไฟฮ้อน กลิ่นหอมออกมา ใบมะกรูดเนาะจ้ะ คั่วแบบบ้านๆ เฮานี่น่ะจ้ะ คั่วแบบบ้านๆ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮา สวัสดีทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อจ้า ที่เข้ามาแล้วเนาะ สวัสดีเด้อจ้า หนาวจ้ะ หนาว หนาวได้สองสามมื้อแล้ว ยายก็สิใส่พริกลงไปคั่วจ้า กลิ่นพริกจะออกเลยเนาะจ้ะ <coughs> ฉุน แค่เติมน้ำจักหน่อย ขอโทษเด้อค่ะ ฉุนบักพริกเนาะจ้ะเนาะ มันแห้ง ใส่น้ำจักหน่อยจ้ะ ใส่คั่วไปเรื่อยๆ โอ้ย กล้องบ่นิ่งก็ขอโทษเด้อจ้า มือหนึ่งจับมือหนึ่งคั่วเนาะ ขากล้องก็บ่มีนำเพิ่นพี่น้อง หนาวแล้วจ้า หนาว ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า หนาว หนาวลมพัดวีวี หยอดน้ำอีกก่อนจ้า มันแห้ง เดี๋ยวมันสิไหม้หม้อเนาะจ้า เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า กดกระดิ่งให้ยายเย็นนำแน่ เวลายายลงคลิปสิได้บ่พลาดเนาะจ้ะเนาะ สิได้เห็นเวลายายลงคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจแรงใจให้กันและกันเนาะจ้า แล้วยายก็สิเอาหน่อไม้ส้มลงไปคั่วเด้อจ้า ลงไปคั่วใส่กัน ลงไปคั่วใส่กันกับหมู ยายใส่ผักหลายเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำจักหน่อย พอให้มีน้ำคลุกกับข้าวเนาะจ้ะ น้ำคลุกคลิกจักหน่อย ผัดหน่อไม้ใส่หมูแล้วก็เฮาก็สิใส่ซอสเนาะจ้ะ ใส่ซอสที่เฮายายผสมลงไปเนาะ ใส่ลงไป ตอนแรกยายบ่ได้บอกว่าใส่ปลาร้านำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายสิใส่นำเด้อจ้า สุดท้ายยายสิใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย จั่งสินัวเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่มักใส่ก็ได้เด้อจ้า บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่ยายอยากใส่จักหน่อย เพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ คั่วหมูใส่หน่อไม้ส้ม ยายลองชิมก่อนจ้า แซ่บจ้ะ แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลงไปก็สิหอมปลาร้าอีกเนาะ แล้วยายก็สิใส่ผักอีกะเพราจ้ะ กะเพราลงไปก็สิหอม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดคือยายนี่จ้า แซ่บคือกัน บ่แม่นเฮ็ดมั่วๆ เด้อจ้า เพราะว่าแต่พ่อแต่แม่แต่น้อยๆ เพิ่นก็พาเฮ็ดกินแบบนี้คือกันจ้า รุ่นสู่รุ่นเนาะจ้าเนาะ แต่น้อยๆ เพิ่นเฮ็ดให้กินจ้า แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ลองเฮ็ดกินเบิ่ง แล้วไปตักใส่จานกันเลยเนาะจ้า ได้กินบ่ค่ะ อายฮวนๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ ตีนหมูกับอันหน่อไม้ส้มสีเดียวกันเนาะจ้ะ สีขาวๆ คือกัน มาจ้า มากินนำยาย เสร็จแล้ว หอมห่วยๆ เลยจ้า อายห่วยๆ เลยจ้า มา มาจ้า มากินนำกัน สุกแล้ว ได้กินบ่ค่ะ มากินนำยายเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า ว่าสิเป็นเมนูหยังเนาะ รุ่นต่อไปเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า